ครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาหวายบ้านค่ายระยองนะครับ มีพิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล เหรียญเสมา สำเภารวยทันใจหลวงปู่สิงห์นะครับ มาดูเหรียญกันหน่อยนะครับว่าเหรียญสวยงามขนาดไหนอย่างไรนะครับ ครับนะฮะเป็นเหรียญรูปเหมือน นั่งเต็มองค์นะครับนะหลวงปู่สิงห์ วัดเขาหวายบ้านค่ายระยองนะครับ ก็เหรียญเสมาถือว่าเป็นเหรียญพิมพ์ยอดนิยมเหรียญนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักสะสมค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ ครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะทุกเหรียญจะมีนะจะมีเลขและมีโค้ดอันนี้เขาก็มี นะสอนะสอนี่ก็คือ สิงห์นะครับหลวงปู่สิงห์นะอันนี้18อันนี้เป็นเลข ตรงนี้เขียนว่าหลวง พ่อสิงห์ทิตจิตโต วัดเขาหวายแห่งนี้ทำเลดีครับมีความงดงามแวดล้อมไปด้วยนะครับภูเขา นะแล้วก็ความเขียวชอุ่มของต้นไม้ของที่นี่นะครับ ตรงนี้เป็นช่วง ฤดูนะฮะฤดูฝนนะพายุเข้าฮะ ก็ระยองนะพื้นที่หลายพื้นที่น้ำท่วมแต่ที่นี่ไม่ท่วมนะครับ ครับนี่คือโบสถ์นะครับที่จะมีพิธีพุทธเทวาภิเษกวัตถุมงคล วันนี้นอกจากหลวงปู่สิงห์แล้วก็ยังมีหลวงปู่ฮก วัดมาบลำบิดหลวงพ่อเชย วัดกระเฉด หลวงพ่อใหญ่วัดปากป่า จะมานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก รวมถึงหลวงพ่อเปลววัดเจ็ดลูกเนินด้วยนะครับ นี่ด้านภายในโบสถ์ที่เขาเตรียมไว้นะฮะ ก็จะมีเทียนชัย ปรำพิธี วัตถุมงคล พระพุทธรูปเป็น ปางมารวิชัยฮะ ด้านในด้านหลังเนี่ย เขาบอกว่ามีผึ้งมาทำรังใหญ่ วันนี้เนี่ย เขา บอกว่าพยายาม จุดธูปจุดเทียนเนี่ยอย่าให้แรงมากนะฮะเดี๋ยวจะไปโดนแล้วเหมือนจะไปนะทำให้เขาตื่นกลัวผมไม่กล้าเข้าไป ลึกนะครับนะเขาอยู่ตรงนู้นนะนู่นเป็นโอ้โหรังใหญ่เลยผึ้ง นะเดี๋ยวเขาจะวัวเขาบอกวันนี้เดี๋ยวจะออกมาเยอะ นะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปถึงตรงนู้นนะให้ดูกันตรงนี้นะครับนี่คือกองวัตถุมงคลครับ